เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยจ้ะ ต้องพกตุ๊กตาด้วย เอา
คนนี้ลิ้นจากข้างหลัง
งอ
ไม่วิ่งเร็วเลยนะที่
อ๋อ
เฮ้ยวันนี้เคย
ตรงตัวมาตรงตัวมา
ผมที่จะเจอสิ่งตรงนั้น
เดินมาให้ถึงเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ ย นี่กำลังรีบไปอยู่ นี่
ไม่ต้องรีบช้าๆใจเย็นเดี๋ยวลื่น
รีบอะไร
เอา
เออ นี่ดูสินะ
อืม อืม ใกล้ถึงแล้ว
ไปถึง
โอ้ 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 เก่งมาก
ไป
อ่ะเดินกลับด้วยเหรอ โอ้โหมีเดินกลับอีก นอนเถอะนะ <laughs> นอนเถอะนะนอนนอนเถอะนะนอนเถอะนะนอนเถอะนะ ไหนมี่บอกว่าอย่าเสียงดังเขานอนกันหมดแล้วไง ไปเอาไปเก็บเอาเพื่อนไปเก็บหัวนอน
โอ๊ ยผักไม่ทำไม
ยังไม่ได้ผลักเลย
เมื่อกี้ ผักนี่นะ
ไปแค่บอกว่ามี่ไปนอน
โอ๊ยนี่เลย
<laughs>